เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย หลงอีกแล้ว เช็คก่อน ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า ไม่มีข้อมูลอะไรเลย เอ้ย สงสัยหลงแล้วสิ
แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ย
เออ ผมชื่อว่าด็อกเตอร์ครับ คุณมีอะไรเหรอครับ
ไม่เห็นคุ้นหน้าเลยนะ เป็นสายลับของปราสาทฝั่งนู้นหรือเปล่าน่ะ นายน่ะ
ปราสาทฝั่งไหน ปราสาทฝั่งไหนครับ มีหลายฝั่งเลย ฝั่งนู้นนะครับ หรือฝั่งนี้ครับ หรือฝั่งนู้นฮะ
ข้างหน้า ข้างหน้าฉันเนี่ย
อ๋อ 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 ไม่รู้ครับ ผมเพิ่งมาเหมือนกันครับ
น่าสงสัย พาตัวไปก่อนแล้วกัน ให้นายหญิงดู
เอ้ย ปล่อยผม ไม่ ช่วยด้วยปล่อยผม
ถวายบังคมครับฝ่าบาท กระผมไปเจอนายคนนี้อยู่หน้าประตูครับ ผมสงสัยเลยจับให้ท่านพิจารณาครับ
ท่านพ่อคะ ท่านพ่อ จะเอายังไงกับนายคนนี้ดีคะ
จะประหารก่อนเลยไหม หรือว่ายังไง นายทหารมีความคิดยังไง ไหนลองบอกข้าสิ
ก็ผมคิดว่าจะปรับทัศนคติก่อนก็ได้นะครับ
ความคิดดี จับมันไปขังเลย เดี๋ยวนี้ เฮ้ย ไม่อ๋อ
ไป
<laughs> ไปดีๆก็ได้
ไปไปไปเข้าไป
โอ้ย เออ
นายเป็นใครบอกชื่อมาดิ
เอาก็บอกไปแล้วอ่ะ
ขอชื่ออีกทีหนึ่ง
ก็บอกไปแล้วอ่ะ
ขออีกทีหนึ่งเอาชัดๆ
<laughs> ก็บอกไปแล้ว
ชื่ออะไร
ชื่
บอกมาอีกทีหนึ่งไม่ได้เรา
อด็อกเตอร์ครับ
อืมชื่อแปลกนะเราไม่เหมือนชาวที่นี่เลย
ใช่ ก็ผมไม่ได้มาจากที่นี่อ่ะ
แล้วนายมาจากไหนอะ
ผมมาจากอวกาศครับผม
แล้วอวกาศคืออะไร
อวกาศก็คือ อวกาศ
อืมนายมีแต่สิ่งน่าสงสัยเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย ฉันควรทำยังไงกับนายดี ฉันขอฝากขังไว้ก่อนแล้วกัน
อ๋อโอเคโอเค
ไปละ
ท่านพ่อคะ ท่านพ่อจะเอายังไงกับชายที่คุมขังดีคะ
อืม ก็ไม่รู้สินะ ยาม มีข้อมูลอะไรมาไหม
เออกลับเรียนครับเขาชื่อด็อกเตอร์ครับผมเขาบอกว่าเขามาจากอวกาศครับ
แล้วอวกาศคืออะไรล่ะ
เขาก็บอกว่ามันก็คืออวกาศนะครับ
โอ้ แค่นั้นเองเหรอ
ท่านพ่อคะ
ใช่ครับ
ข้าก็จะถามว่าทำไมชายผู้นี้ ดูลึกลับชอบกลคะ ฉันกะจะไป อยากไปเจอด็อกเตอร์ผู้นี้ ที่ห้องได้ไหมคะ
มันอันตรายนะ เราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครอ่ะเขาเป็นอันตรายด้วย ก็ ยังไม่รู้เลยเขาจะเป็นอันตรายหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลูกให้ทหารนายนี้ไปกับลูกด้วย เราก็จะได้ป้องกันค่ะ อยากไปเจอหน้าเขาเฉยๆเขาเป็นใคร
โอเค แล้วแต่ลูกเลย ทหาร เฝ้าลูกสาวข้าให้ดีๆล่ะ
ขอรับ ไปขอรับนายหญิง
เราจะเอายังไงกับนายคนนี้ดี เธอช่วยออกความคิดเห็นหน่อย
คือผมคิดว่า ผมไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นเรื่องนี้ขอรับ
งั้น นายคนนั้นอยู่ห้องไหนพาฉันไปสิ
ก็อยู่ข้างหน้าท่านไงครับก็อยู่ข้างหน้าท่านไงครับ ก็อยู่ข้างหน้าท่านไงครับ
อ่า สวัสดีเธอเป็นใคร
เออ ผมชื่อด็อกเตอร์ครับ
นายทหารออกไปก่อน ฉันขอคุยกับด็อกเตอร์สองคน
แต่ว่าพระราชารับสั่งให้กระผมดูแลในท่าน
แต่ เธอออกไป เธอออกไปรอแค่หน้าประตูไม่เป็นไรหรอก
ขอรับ
เธอเป็นใคร
ผมชื่อด็อกเตอร์ครับ
แล้วเธอมาจากไหน
ผมมาจากอวกาศครับ
อวกาศมันเป็นยังไง ฉันไม่เคยได้ยินชื่อสถานที่แห่งนี้
ก็อวกาศก็คืออวกาศ อวกาศ สถานที่ที่มีท้องฟ้ามืดๆสีดำ แล้วก็มีดาวหลายดวง
แบบคลื่นอ่ะ
ดาวหลายดวงก็แสดงว่าบนโลกมนุษย์นี้ก็เป็นอวกาศ เพราะฉันก็เห็นดาวหลายดวงทุกคืน
ใช่ครับ ใช่ ถูกแล้ว ถูกแล้ว
นายตอบกวนประสาทฉัน ทหารเข้ามาเลย
อ้าว
ขอรับ
กวนประสาทซะงั้น
อะไรนะ
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรครับ
มีอะไรขอรับ
ไม่มีอะไรครับ
เธอพานายผู้นี้ไปขังเหมือนเดิม พรุ่งนี้ฉันจะเอาไปให้ท่านพ่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
อ้าว โอ้ย
ขอรับนายหญิง
โอ้ย พิจารณาบ่อยยังวะ
ไปไปไป
โอเคครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำไมเขาคิดว่าเราเป็นตัวร้ายว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แล้วนายเป็นใคร
เอาหวัดดี ฉันชื่อเดวิลแมน
อ๋อสวัสดี ฉันชื่อด็อกเตอร์ ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดี
นายมาเฝ้าฉันที่นี่เหรอ
ยินดีแล้วกัน ก็ไม่ใช่หรอก ฉันอยู่ปราสาทฝั่งนู้นน่ะ
เออใช่ ฉันขอถามอะไรนายหน่อย พอดีเลย
อืมมีอะไร
ปราสาทหลังนู้นกับหลังเนี้ยมันมีปัญหาอะไรกันเหรอ
อ๋อ พอดีว่า ความคิดไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นะ
ก็เลยทะเลาะกันน่ะเหรอ โอ้โห ฟ้าผ่าโคตรน่ากลัวเลย
ก็คงจะเป็นแบบนั้น
เออ ว่าแต่ว่านายมาทำอะไรที่ห้องนี้เหรอ
พอดีว่าฉันจะมาหาประชาชนฝ่ายโน้นฝ่ายนี้เพื่อที่จะมอบความสันติสุขให้กับพวกเขาน่ะ
อ๋อ คือพยายามให้สองฝ่ายคืนดีกัน จะได้ไม่มีสงครามอะไรอีกใช่ไหม
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละมั้ง
โอ้
ตามที่นายว่านั่นแหละ
และนายมาที่ห้องนี้ทำไม นายจะทำอะไรกับฉันเหรอ
ได้ข่าวว่านายโดนขังไว้นี่
ใช่แล้ว ทำไมล่ะ
ก็กะจะมาปล่อยตัวนะ ไม่อยากไปเหรอ
ก็อยากไปแหละ แต่ฉันกลัวโดนพวกนั้นประหารจังเลย
นายไม่ต้องกลัวหรอกนะ ไปเร็ว ไปเลย ทางนั้นแหละ
ทางนั้นน่ะเหรอ
ใช่ กระโดดลงไปเลย
โห เอ้ย ลงมาเลย
แค่นี้น่ะ เราก็รอดแล้ว ที่เหลือก็แค่ออกไปประตูฝั่งนู้น เราก็น่าจะออกจากที่นี่ได้แล้วล่ะ
อ๋อเหรอ แล้วนายล่ะ
นายไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันมีเรื่องต้องทำที่นี่น่ะ ฉันต้องไปหาประชาชนคนอื่น
เฮ้
ที่โดนขังเหมือนนายเนี่ยนะ
แต่ว่า ฉันก็ อยากสร้างสันติสุขให้กับระหว่างปราสาทสองฝ่ายนั้นเหมือนกันนะ งั้นเรามาร่วมมือกันไหม
ได้ น่าสนใจดีนี่